สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแตมวิสารออโต้คาร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเทคนิคดีๆ เคล็ดลับดีๆ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแล้วค่ะ ทุกวันนี้นะคะ อุบัติเหตุบ้านเราที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นจากการขับขี่รถยนต์ การขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ด้วยความประมาท แต่อีกหนึ่งสาเหตุหนึ่งค่ะก็คือฝนตกนั่นเอง อย่างที่เรารู้กันอยู่นะคะ บ้านเราเนี่ยไม่ว่าสภาพอากาศไหนหรือว่าฤดูไหนเนี่ยก็ฝนตกตลอดเลย วันนี้ก็เลยหยิบเทคนิคดีๆ การขับขี่รถตอนลุยฝนมาให้ดูกันค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกนะคะ สิ่งที่ควรทำเมื่อต้องขับรถตอนฝนตกหนัก ข้อที่ 1 ลดความเร็ว การที่ลดความเร็วเนี่ยเป็นสิ่งแรกเลยนะคะ ที่เราควรทำตอนที่ฝนตกลงมาใหม่ๆ เพราะว่าฝนที่ตกลงมามาผสมกับคราบน้ำมันคราบฝุ่นที่อยู่ตรงพื้นนะคะ แน่นอนว่าถนนต้องลื่นแน่นอน แล้วเราก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุ การที่เราขับรถช้าลงนะคะ จะช่วยควบคุมเบรกควบคุมตัวรถได้ แล้วก็ลดความเสี่ยงด้วยค่ะ แล้วข้อ 2 นะคะ เปิดไฟส่องสว่าง หากเราจำเป็นที่จะต้องขับรถตอนที่ฝนตกหนักๆนะคะ เราควรเปิดไฟเพื่อเพิ่มความมองเห็นทางด้านหน้า แล้วรถทางด้านหลังนะคะ ก็จะเห็นรถเราอย่างชัดเจนมากขึ้น แต่เราไม่ควรเปิดไฟตัดหมอกหรือว่าไฟสูงนะคะ ข้อ 3 นะคะ เว้นระยะห่างให้มากขึ้น การขับรถเนี่ยปกติแล้วเราต้องเว้นระยะห่างจากคันหน้าอยู่แล้วนะคะ เพื่อความปลอดภัย แต่ว่าถ้าฝนตกหนักเนี่ยเราต้องเว้นระยะห่างเพิ่มเป็น 2 เท่าเลย เพราะว่าเกิดคันหน้าเบรกกระทันหันหรือว่ามีอุบัติเหตุ และแน่นอนว่าเวลาฝนตกหนักนะคะ เราก็จะมองไม่เห็นอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ต้องค่อยๆไป แน่นอนค่ะ อย่างนี้นะคะ ต้องช่วยลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ข้อ 4 ค่ะ การใช้เบรกอย่างระมัดระวัง เมื่อเราต้องขับรถบนพื้นที่เปียกเนี่ยแน่นอนว่าระบบเบรกอาจจะไม่ได้ตอบสนองดีเท่ากับตอนที่เราขับรถบนพื้นที่แห้งใช่ไหมคะ และการที่เราต้องเบรกกระทันหันเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ เราควรที่จะชะลอความเร็วแล้วก็แตะเบรกทีละนิดเพื่อไล่น้ำออกจากผ้าเบรกนะคะ หลังจากที่แตมบอกสิ่งที่ควรทำไปแล้ว เรามีสิ่งที่ไม่ควรทำด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ เริ่มจากข้อ 1 นะคะ ไม่ควรเปิดไฟผ่าหมากหรือว่าไฟฉุกเฉินค่ะ หลายๆ คนเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเป็นความเชื่อผิดๆนะคะ ที่หลายๆ คนคิดว่าเฮ้ยมันควรทำเพราะว่าการเปิดไฟผ่าหมากกับไฟฉุกเฉินเนี่ยจะทำให้รถคันอื่นเห็นเราชัดเจนขึ้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรทำนะคะ เพราะว่าการที่เปิดไฟฉุกเฉินควรเปิดตอนที่รถมีปัญหาจริงๆ เท่านั้น ถ้าเราไปเปิดตอนที่ฝนตกเนี่ยจะทำให้คันอื่นรถคันอื่นเนี่ยเข้าใจเราผิดก็ได้ค่ะ ข้อ 2 นะคะ เลี่ยงการขับรถลงแอ่งกระทะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็ถนนไม่ค่อยจะดีเนาะ เป็นหลุม เป็นบ่อ แล้วก็ขยะอุดตันบ้าง ท่อไม่ดีบ้าง ถนนก็จะน้ำก็จะเอ่อขึ้นมาใช่ไหมคะ และแน่นอนว่าถ้าเราขับรถลงไปในแอ่งกระทะเนี่ย เครื่องก็อาจจะเกิดสนิมขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็เกิดความเสียหายตามมาด้วย เวลาเราเอาไปเปลี่ยนเนี่ย ค่าใช้จ่ายยาวแน่นอนค่ะ ข้อ 3 ค่ะ ปิดการใช้งานของเครื่องปรับอากาศขณะที่เราจะต้องลุยน้ำนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราจะลุยน้ำเนี่ยลุยน้ำลึกใช่ไหมเราต้องปิดเครื่องปรับอากาศแล้วก็ระบบไฟต่างๆนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันช็อตแน่นอน แล้วเวลาที่เราลุยน้ำเข้าไปถ้าเครื่องยนต์ดับ เราไม่ควรสตาร์ทรถทันทีนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดความเสียหายตามมาค่ะ ข้อ 4 นะคะ ข้อสุดท้ายแล้ว อย่าชะล่าใจแม้จะใช้ยางที่ลุยน้ำได้ดี บางคนเนี่ยอาจจะมั่นใจในยางของเรามากๆว่ากันน้ำได้ดี เกาะรีดน้ำได้ดีนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะยางชนิดไหนหรือว่าดีแค่ไหนเนี่ยเราก็ไม่ควรขับเร็วนะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดอันตรายได้ลื่นไถลได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับเทคนิคของแตมวันนี้ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ การใช้รถใช้ถนนก็ควรจะระมัดระวังเคารพกฎจราจร แล้วก็มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางนะคะ แล้วทางที่ดีอย่าขับขี่รถเร็วจนเกินไป แล้วก็อย่าลืมเช็คสภาพรถก่อนเดินทางด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแตมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย